หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็มาสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เราของ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงโดยประมาณนะเจ้าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพตึงยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับเตตี้ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้ก็อยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมกเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนได้รับฟังกันนะเจ้าวันนี้มาติดตามเรื่องราวบทความเกษตรกันต่อเรื่องของการดูแลเก้าไม้ในช่วงฤดูแล้งเราจะเนี่ยจะใดไปพบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
ครับ สวัสดีครับ คุณแสงเทียนและก็ผู้ฟัง
เจ้า
ที่ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เชิญจ้ะ
วันนี้ เราก็เลยจะมาอู้กันว่าการดูแล ต้นไม้ ช่วงฤดูแล้ง เป็นอย่างไร ถ้าเราตั้งคำถามคือว่า ปัญหา ก็คืออากาศมัน ร้อน ถ้าปัญหาอากาศมันร้อนเนี่ย บางที่ก็เป็นน้ำแล้งเนาะอย่างเห็นเนาะ
เจ้า
ทีนี้น้ำน้ำแล้งแต่ว่าปีนี้เนี่ยฝนมาฝนตกมาก็มันก็ดูบ่ค่อยเย็นอ่ะพูดถึงว่าตึงฮ้อนตึงตึงแล้งเนี่ยมันจะแย่อย่างไร
เจ้า ปีนี้ก็ยังแควนน้อยเนาะมีน้ำพ่อง
แต่ถ้าเรามาสังเกต ยังแควนน้อย
เจ้า
แต่ถ้าเราสังเกตดูปีนี้เนี่ยดูน้ำหมายถึงว่าดูดูฝนเนาะก็ทำท่าจะมาเร็วนะสังเกตเนาะ
แม่นเจ้า
มาเร็วเหมือนปีห้าสี่คล้ายๆเมื่อมาเร็วเนี่ยก็คือว่าไอ้เมื่อมาเร็วนี่ก็เราก็จะหันว่าสัญญาณก็มาเร็วแต่ว่าเวลาฝนฝนตกเนี่ยมันก็เย็นสบายนะสังเกตเนาะ
แม่นเจ้า
แต่เวลาฝนบ่ตกแล้วมันก็ฮ้อนก็ท่อฮ้อนอ่วมอ่ะเนาะ
<laughs>
ฮ้อนอ่วมกับฮ้อนแรงเนี่ยมันจะต่างกันก็ต่างกันเนาะ
เจ้า
ฮ้อนแรงเนี่ยมันเวลาลมมามันมันมีความชื้นนะครับความชื้นในสัมผัสความชื้นในอากาศ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้คนนี่ก็จะเป็นไข้เนาะสังเกตเนาะ
แม่นเจ้า
ไอไอ <laughs> จามจามปกติ
แม่นเจ้าช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันนะเจ้า
ทีนี้ ต้องดูแลสุขภาพแล้วทีนี้ต้นไม้
เจ้าฮ้อนฮ้อนหนาวนะ
ต้นไม้ก็เหมือนกันนะสังเกตมันก็ไม่ค่อยสบายนะครับไปดูต้นไม้เนี่ยที่ผมไปไปเขื่อนเนี่ยสังเกตดูฝนเนี่ยเวลาฝนมันตกนะสังเกตทั้งพูดถึงไมยราบต้นมันโดนไฟเผามันโดนแห้งแล้งอะเนาะอุ้ยไงเนาะ
อืม แม่น
มันตายไหมนะ
อืม มันก็เหลืองเนาะ
พอได้ฝนนี่นะพอได้ฝนมาเนี่ยฝนมันตกประมาณกี่วันมันนะสักสามวันมาได้ครับประมาณนั้นนะเป็นเดือนแล้วเนาะเกือบสักเมื่อฝนมันลงหาแรกนี่นะดินมันพอมีความชื้นนะสังเกตเนาะ
เจ้า
สังเกตดูเม็ดพืชที่เม็ดใบยาลาบหรือเม็ดพืชอื่นนะมันก็งอกนะสังเกต
แม่น
งอกแล้วมันก็ยังไงงอกแล้วมันมันมาโดนแดดโดนเนี่ยที่ว่าฮอนๆเนี่ยมันก็ตายนะครับมันมันมันห้อยตายตายนึ่งอ่ะมันงอกมาแล้วมันตายนึ่งทีนี้มันโดนฝนหาที่สองหาที่สามที่สี่ดินมันห้อยอ่ะดินมันเริ่มเย็นมาก่อน
เจ้า
ฝนตกหาแรกเนี่ยทางเทียนจะจะได้กินดินบ้างครับกินดินโอ้ย
แม่น หอม
กินดินนี่หอม
<laughs>
อบอวน
เจ้า
ช่วงนั้นถ้าไปปลูกพืชเนี่ยนะมันมันนึ่งตายหมดแล้วครับ
อ๋อ มันกำลังเจอโละมาปะเนาะ
เพราะไอมันขึ้นมา มันมันเพราะว่าดินมันยังมีความร้อน
อืม
ดินมีความร้อนเนี่ยเหมือนกับเราอาบน้ำเวลาเราเปิดน้ำก๊อกแมลงเนี่ย มันจะร้อนหมดครับ เปิดน้ำก๊อกบาดาลเนี่ยไอ้พวกพวกปกตินะมันจะร้อนเนาะ
เจ้า
เปิดไปสักพักมันถึงจะเย็นเนาะในดินก็เหมือนกันนะอุณหภูมิดินเนี่ยมันถ้ามันสูงเนี่ยพืชจะอยู่ไม่ได้ฮากพืชก็ร้อน เม็ดพืชก็ร้อน แต่ถ้ามันโดนฝนแปมหาที่สองหาที่สามที่สี่เนี่ยเวลาเปิ้นบอกว่าเมื่อก่อนนี่ไปอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ยหรืออยู่บนดอยบ้านเฮาถามเปิ้นว่าโอ้ยังบอกปลูกเสื้อข้าวไร่นะบอกปลูกเสื้อกาข้าวโพดอ่ะบอกปลูกเสื้อกาถั่วบ่ได้ครับอาจารย์นี่ยังอ่ะรอดินมันเย็นก่อนรอดินมันเย็นเนี่ยหมายถึงว่าหน้าแล้งนี่เปิ้นก็จะเตรียมพื้นที่นะสังเกตเนาะ
เจ้า
เตรียมพื้นที่ปลูกพืชไว้นี่นะเตรียมพื้นที่ปลูกพืชไว้เตรียมไว้ให้นี่กรณีบนดอยที่ดอนเตรียมพื้นที่ไว้ฝนมาเมื่อใดก็ว่ากันเอ่ออย่างเตรียมพื้นที่ไว้เนี่ยทีนี้จะปลูกอะไรอย่างนะอย่างเดียวเนี่ยเปิ้นว่าดินมันเย็นนะเปิ้นปลูกอะไรอย่างก็ดื้ออันแรกเนี่ยนะสิ่งที่เปิ้นจะปลูกก่อนเนี่ยก็ปลูกงาครับเห็น
อืม เจ้า
งาต้องปลูกก่อนเพราะว่าถ้าปลูกถ้าปลูกก่อนเนี่ยมันจะขึ้นแล้วมันจะแข่งขันกับพืชอื่นได้หมายถึงว่ามันจะใหญ่โวยเนาะ
เจ้า
มันก็เอ่อคุมพื้นที่ได้นักวัชพืชอื่นก็บ่มีละถ้าถั่วเหลืองเนาะยังยังปลูกก็ได้เจ้าเพราะว่าอย่างเพราะว่าต้องเพิ่มดินมันเย็นดินมันเย็นวัชพืชอื่นขึ้นจังมันก่อนก่อนจะปลูกก็ไถพรวนกำไถพรวนกำจะปลูกข้าวโพดก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าพอปลูกตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดเกิดมันฝนทิ้งช่วงฝนทิ้งช่วงขึ้นมาเนี่ยตอนมันน้อยๆเนี่ยมันจะนึ่งตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเปิ้นคอยสังเกตคอยสังเกตดินฟ้าอากาศตัวพืชที่เราจะปลูกชนิดพืชอ่ะแต่ถามว่าอันนี้คือพืชไร่เนาะพืชไร่งานี่ปลูกก่อนข้าวโพดถั่วเหลืองปลูกทีหลังไปถึงแม่ฮ่องสอนบนนะ แล้วก็ทีนี้แล้วพืชอื่นเนาะพืชอื่นถ้าเราสังเกตดูช่วงนี้ก็เพิ่นก็อย่างเงี้ยสังเกตเกี่ยวข้าวเนาะจะเกี่ยวข้าวละเพราะว่าเพราะว่าไอ้ข้าวมันที่ปลูกนาปลังเนี่ยมันเริ่มเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวกับช่วงนี้ก็โอ้เอ่อเครื่องเกี่ยวนวดก็เริ่มเข้ามากันละเกี่ยวไปส่งไปโรงสีใหญ่ถามว่าแล้วพืชอื่นเรายังพริกบะเขือนี่เหรอโอ้เอาไปตามบ้านหอที่เพาะเปิดขายกล้าเพาะต้นไม้เพื่อจะทำไว้เป็นแผงเป็นแผงเสร็จเห็นเคยไปก่อนตามเสาไหมีกาพริกกาบะเขือกาดอกแคโอ้ยทุกอย่างสารพัดกาก็ปลูกในหลุมอ่ะ
อืม เจ้า
แล้วก็นี่ยังเอาไปปลูกเลยไปได้กันถ้าปลูกช่วงก่อนปลูกไปก็ตายไปปลูกไปก็ตายไปต้องซื้อใหม่
<laughs>
เพราะว่าอย่างเขาเอาน้ำประปาฮดเนี่ยมันเริ่มเหมือนน้ำฝนนะเนี่ยเนาะ
เจ้า
วิธีของพี่น้องเกษตรกรก็คือเปิ้นห้อยก็เปิ้นจะเตรียมก้าพริกก้ามะเขือไว้นี้ก็เพื่อก็เตรียมกันไว้ละเวลาดินเย็นมาเมื่อใดเนี่ยปลูกโอ้ก้าเปิ้นจะเป็นสาวเซนมั้งปลูกละประเดี๋ยวก็ทันสมัยขึ้นก็คือว่าปลูกในหลุมเพาะก็ต้องไปถกกาพริกกาบะเขือปลูกในหลุมเพาะน่ะถึงเวลาปุ๊บก็ดึงจากหลุมเนี่ยไปปลูกห้ามมาเสียหายฝนฝนตกขึ้นมามันก็ได้ได้ปลูกไอ้พริกบะเขือแม้ที่ปลูกเอ่อบ้านห้องเองก็ปลูกกะหล่ำดอกกะหล่ำปีเอ่อขนมคะน้าเนี่ยคือปลูกในหลุมหมดอะคือเพาะในถาดหลุมเอาแล้วก็เอาไปปลูกอันนี้คือปัญหาว่าการปลูกฤดูแล้งเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีการเตรียมกล้าพันธุ์ไว้ในหลุมก่อนแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บดินเย็นดินเย็นเนี่ยถึงมามาปลูกนี่กรณีที่ปลูกในพื้นที่อย่างสักเอ่อหนึ่งงานเนี่ยหรือว่าเกินงานเนี่ยปลูกหนักเนาะแต่กรณีปลูกในกระถางอย่างอย่างเช่นกับปลูกในกระถางได้ผมก็ปลูกในกระถางเนาะ
เจ้า
ว่างเมื่อใดก็เตรียมกระถางดินในกระถางเรียบร้อยเอ่อที่อย่างก็เอ่อใบกัญชาที่ซื้อมาเมื่อแล้งที่แล้วเนี่ยฝนมันตกใส่มันดินเอ้ยน้ำใบกัญชามันเริ่มเย็นละขี้งัวก็เตรียมไว้แล้วเนี่ยขี้งัวที่หมักเรียบร้อยนะก็มาผสมกันผสมกับวัสดุอื่นตัวนะเอาใส่ในกระถางเขาก็สามารถที่จะปลูกได้เลย แดดมันจัด เราสามารถที่เอาสแลมมาคุมได้ มาจัดการอย่างกันได้ อันนี้คือปลูกเป็นเพราะว่าพืชพืชกินนะแสงเทียนเนาะ
เจ้า พริกบะเขือของอันบ้านเฮาเปิ้นตึงมีกันกู้บ้านเนาะเจ้า
เออ ของกินของกิน
แสดงว่าบัดเดี๋ยว
แสงเทียนเหลือ
มีเทคนิคในการเพาะในวัสดุเพาะเลยนะเจ้า
แม่นละ
มีมีหลุมน้อยๆเฮาหยอดเมล็ดหยอดอัน อันหยังก็ดินไปเนาะมันจะมี
ครับ
ประเดี๋ยวเปิ้นนึงขายเหรอถึงวัสดุเพาะมีดินผสมปลูกเนี่ยเฮาก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเฮาก็หยอดหยอดในในหลุมหั่นพอมันใหญ่มากี้งี้น้อยเปิ้นก็ย้ายไปในปลูกในถุงดำเนี่ยเจ้าก็ใส่ดินผสมปลูกอย่างลงไป เลี้ยงไว้แหมบักกี่เดือนมันก็ใหญ่มาละนะเจ้าประเดี๋ยวเปิ้นก็ปลูกขายก็เป็นอาชีพเสริมต้นละสิบบาทสามบาทแล้วแต่นะเจ้าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุแถวอันบ้านเฮาเปิ้นก็จะปลูกกันเนาะตามปื้นกันล่างบ้าน แรงๆมาก็เนี้ยเช้ามาลูกมาก็เนี้ยให้น้อยเสร็จมาควายมาก็ย้างไปนอนพักอย่างเงี้ยเนาะแรงมาก็มาเพาะแหมน้อยก็ได้ออกกำลังกายต่างออกกำลังกายแล้วก็ ถ้าขายลูกหลานเอาไปขายก็ได้สตางค์มาเอี้ยเจ้า ก็เป็นอาชีพเสริมสำหรับผู้สูงอายุเฮา
แม่น
นี่ก็สามารถทำได้นะเจ้าแล้วก็ ถ้าเฮามี กลุ่มอยู่เนาะเฮาก็สามารถจะขอเป็นกองทุนขอสตางค์อะไปที่อันตัง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อะก็มีคือเฮาเนี่ยเหรอผู้สูงอายุอะเจ้า ทำเขียนโครงการไปขออยากจะเพื่อตึงฮื้อถ้าโครงการขนาดใหญ่ขนาดขนาดกลางขนาดน้อยอะมันมีหมดล่ะ
ครับ
ก็เป็นอาชีพเสริมสำหรับผู้ที่อัน อันว่างงานก็ได้อะผู้สูงอายุเฮาเนาะเฮาก็สามารถจะขอแล้วก็เป็นรายได้เสริม เป็นรายได้ในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะเจ้าอันนี้ก็สามารถขอได้แล้วก็หน่วยงานภาคการเกษตรพวกก็ไม่น่าจะมีอยู่แม่นกับเราพอเจ้า เรื่องของการสอนเทคนิคเหล่านี้เจ้า
แม่นครับ เหมือนที่ ครับ
เจ้า
เหมือนที่แสงเทียนพูดก็ เหมือนกับว่า ในการปลูกพืชเนี่ย บ่ว่าจะเป็นฤดูแล้งฤดูฝนแต่มีเรื่องอู้กันฤดูแล้ง
แม่นเจ้า
มันก็สามารถที่จะจัดการในพื้นที่ขนาดเล็กได้เนาะ
แม่นเจ้าตามหิมบ้านเฮา
แล้วก็ยิ่งโควิด เออ ยิ่งโควิดมาเนี่ยคนก็อยู่บ้านกันนะ
<laughs>
บ่ได้ไปไหนก็คือบ่ง่อมเนาะ
แม่นเจ้ามันเป็นกิจกรรมเนี้ยได้
สามารถที่จะหากะละมังถัง กะละมังถังเปที่ มันลุมันเสีย เอามาใส่ดิน
<laughs> เจ้า
เอามาใส่ดินเอาใส่ พืชที่เราชอบกินนะเนาะ
แม่นเจ้า
บางคนเนี่ยโอ้ พระเจ้าบ่ได้ซื้ออันต้นหอม ผักชีละนี่อย่างโอ้วานในกระถางเนี่ย สองสามกระถางก็ได้กินละ
<laughs> แม่นเจ้า
ต้นหอมก็ ก็ปลูกไว้ในเนี่ย
นะ
ในในกระถางนี่สองกระถาง
น้ำโค เจ้า
เวลาจะกินก็ไม่ใช่ถอนออกมานะเอาใบมันที่มัน เอ่อเก็บเอากระใบมันมา เดี๋ยวมันแตกใหม่หัน เอามากินแล้วผักป้อมก็เหมือนกันนะผักป้อมก็หว่านไว้
<laughs>
เวลาจะกินก็เอากรรไกรไปตัดเอามาสองสามต้น เอามาใส่ เอ่อน้ำพริก หรือว่าใส่ แกงที่เราชอบเนาะ
แม่นจ้ะ คือ
เอามาใส่เรียบร้อย เอ่อต่อมันก็ยังอยู่เนาะอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> หดน้ำมันก็โป่งมาแหมแตกมาแถมนะจ๊ะ
มันก็ปงมาใหม่ ปงมาใหม่ แล้วก็เวลาอยู่บ้านก็ บะง่อม บะง่อมมันคือหยัง โอ้ได้ดูใบหอมมันป่งเนาะ
<laughs>
ได้ดูผักป้อมมันป่งก็ชื่นอกชื่นใจเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็
เป็น เนี่ยกิจกรรมงานว่างอดิเรกอีเนาะกำไทยเพิ่นว่าอีเนาะ
อ่า
บ้านเฮาก็ คืออยู่บ้านตั้นบ่ดีนิ่งดูดายปั้นงัวปั้นควายให้ลูกเปิ้นเล่นแม่นก็เจ้าบ้านเฮาเพิ่นถึงว่าเนาะ
อ่า แม่
อยู่บ่ได้มันก็ง่อมจ้ะกึดนักอย่า
โอ้มัน
พูดกึด
มันก็บ่พอขาย
เจ้า
บ่พอขายมันแสงเทียนว่า
เฮา
บ่พอขายก็คือไว้หลายๆกระถาง
<laughs> แม่น
เอาไว้แบ่งขายสักสองสามกระถางลูกหลานจะขายกระถางละสิบสามบาทสมมติเนาะ
เจ้า
ก็ได้ขายละ
เจ้าบัดเดี๋ยวหน้าบ้านเฮามีเฮาก็เอาโต๊ะไปตามไว้ เอาของที่เฮาอันปลูก เอาไปตำไว้เขียนป้ายติดเหียสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยนะเจ้าคนเปิ้นกายมาเปิ้นก็อันเปียไปเอาถุงแซวไว้เหียเอะแล้วจะเอาที่ใส่สตางค์ไว้อะเจ้ามันก็เป็นรายได้เสริมในช่วงจะอี้ได้แล้วก็มันก็มาง่อมตัวอะเจ้า
นั่นแหละ อ่า
คือบ้านเฮามันเป็นบ้านเกษตรเมืองเกษตรนะเจ้าเนาะปลูกอะไรอย่างก็งาม
อืม ครับ
แล้วก็พอฝนมาบัดเดียวนี้ก็สามารถจะ ปลูกได้เจ้าตามแวดบ้านแวดจองเฮาหมู่ขิงข่าจะไคร้บ่ขูดบ่นาวหมู่เนี่ย คือเฮามีจอกไหนมันห้อมมันว่างอยู่เฮาก็เอาไป เนี่ยจะไคร้มันมีเฮาก็เอาไป ใส่ในน้ำไว้ก่อนพอหากมันงอกมาขี้เฮาก็เอาไปปลูกลงดินเนี่ย มันก็ช่วงต้นฝนเนาะเปิ้นก็ปลูกกันอยู่ละอยากจะพอ อันท่านผอเจ้า
นึกถึงแสงเทียนอู ว่า ถ้ารู้จักปลูกรู้จักฝังนะเนาะ
เจ้า
นึกถึงคนจีนที่เพิ่นมาอยู่บ้านเฮาเนี่ยเสื้อผืนหมอนใบเนาะ เพิ่นว่าโอ้เมืองไทยนี่เป็นสุวรรณภูมิ เอา ตะเกียบจิ้มไปในอันไม้ตะเกียบจิ้มไป ในดินนะ ทำมาเหมือนก็ได้เป็นกอไผ่มาละ
<laughs>
เอานึกถึงเอ่อต้นไม้ไผ่ในเวลาจิ้มไปเนี่ย มันงอกขึ้นมาแล้วเนาะ
เจ้า
มันเป็นต้นขึ้นมา
แม่น
แต่หมายถึงว่าที่ที่อู้นี่คือว่าเพราะว่ามีดินมันมีความอุดมสมบูรณ์เนาะ
ถูกต้องเจ้า
ถ้าเรา ปลูกฝังอะไรหยังก็ได้กิน
ทำ
ทำหยังก็ คือได้กินได้ขาย
อ่าฮะ ถูก
ถ้าเรา เอ่อรู้จักเปิกตัวเก่าเหมือนที่แสงเทียนว่านี่คือปลูกไว้กินเหลือก็ไว้ขายเนาะ
เจ้า เฮากึดก็ว่าเอาไปขายเฮาก็อันตุกเนาะ
เอาไว้แบ่งปันคนอื่นห้อง
อัน
เออ
ไปพันเปิ้นก็บ่ซื้อนี่เปิ้นก็บ่ซื้อเอะแต่เฮากึดว่าเฮาไว้กินอย่างน้อยเฮาก็เหลือ ญาติพี่น้องมาเฮาก็ไปแจกเปิ้นเอะเนาะแบ่งปันกันเปิ้นมีหยังเปิ้นก็แบ่งให้เฮาเอะเฮาก็กินได้สุดแรงสุดวาสานะเจ้าพอเจ้า ก็คืออย่างน้อยเฮาก็ถ้ามันเนาะเจ้ามันตินมันมือสุมาเตอะเฮาก็มีอาหารกินตลอดนะเจ้าพอเจ้า
ครับก็เหมือนที่ว่า
เจ้าบ่ว่าจะฤดูแล้งฤดูไหนเนาะเจ้าเฮาก็ทำได้ อย่างตอนนี้ถึงแม้ว่า มันจะ แล้งมันฮ้อนมันก็ผ่านมาแล้วเนาะตอนนี้ต้นฝนก็มาละพอเจ้า อันนี้หน่วยงานที่เพิ่นฮื้อเก๊าไม้เนี่ยอย่างศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่แม่แตงก็มี ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่แม่ออนเนาะ อ่าสันกำแพงเนี่ยมีแถวตั้งหางดงก็เหมือนมีนะเจ้าศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่หละปูนก็มีแถวแม่ฮ่องสอนก็น่าจะมีนะเจ้าหลายจังหวัดเพิ่นจะมีศูนย์เพาะชำกล้าไม้อยู่เป็นหน่วยงานของหลวงราชการ เขาก็เพิ่นมีแจก หมู่นี้นะหน่วยงานหมู่นี้เพิ่นเขาก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปขอฮับมีพื้นที่ใต้ใดอ่ะเขาก็ไปกรอกใบสมัครเปิ้นเออใบรายละเอียดเปิ้นแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนไปเปิ้นก็ฮื้อมานะเจ้า ห้าสิบก้าร้อยก้าแล้วแต่พื้นที่เขาจะนักจะน้อยอ่ะเสร็จละอาจจะต่อไปเปิ้นอาจจะ
ครับ ผม
มีอย่างอ่ะเอิ้นหากันได้เนาะปลูกมาขึ้นอย่างใดต้องปลูกอย่างใดดูแลอย่างใดอ่ะเพราะพืชแต่ละชนิดมันเหมือนกันเจ้าอย่างไผ่อย่างแคบ้านอย่างจามจุรีบะต้นชำช้าอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ได้ห่มเงาเนาะชำชาจามจุรีเนี่ยหน่วยมันหล่นลงมาเขาก็ไปหึ่งงัวกินก็ได้
โอ้
ใบมันเขากวาดต้อมๆมาใส่กระสอบขายหน้าบ้านกระสอบละสิบเออสาบาทอีกอะพอว่าเจ้า
ครับ โอ้กระสอบละสามบาทผมไปซื้อที่อัน ศาลากลางเปิดกวาดไว้เนาะ
แม่นเจ้า
ใส่กระสอบกระสอบ เอ่อเพิ่มแค่มันถุงพลาสติกใส่ขยะอันใหญ่นะ
<laughs> เจ้า
แล้วเปิดมัดไว้นะ ไปซื้อมากระสอบสามบาทโอ้ยไปซื้อมาหลายกระสอบเดี๋ยวนี้ผมพุละ
<laughs> นะ
ก็เริ่มเอาลงดินละ
เจ้า
แล้วก็ถ้าเอามันเอาไปกวาดเอาคนเดียว
เจ้า
หรือบางที่เพิ่นก็มีที่รกร้างว่างเปล่าพื้นที่นัก เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกไว้แล้วก็เพิ่นเอากวาด เอาขายใบมันอย่างเดียวก็มีนะ
แม่นเจ้าเป็นอาชีพเลยนะเจ้าบางบางที่เปิ้นก็ปลูกชำชาเนี่ยกวาดใบขายแล้วก็เบียงลำปางนี่เขาได้ยินเปิ้นจะเอาข้างไปปล่อยอ่ะเจ้าพอเจ้า
เออ แล้วก็ เอาข้างไปปล่อย
แม่นเจ้า
ข้างไปปล่อยก็ได้ขายข้าง
แม่น
ฟักมัน ที่มันออกมาก็เอาไปเลี้ยงงัวได้เนี่ย
แม่นเจ้า
คือได้มีประโยชน์แล้วก็สำคัญเนี่ย
ได้ห่มเย็น
โอ้ห่มเย็นนี่ แต่แต่อะไรสักอย่าง
<laughs> เจ้า
มีเรื่องเอ่อเรื่องอันเล่าให้ฟังเหมือนกับว่าอย่างนี้ บ้านนะ บ้านของหมู่เดียวกันเนี่ย ถ้ามันมีต้นไม้ แล้วทีนี้มัน เนี่ยเทปูนซีเมนต์หมดเนาะเห็นเนาะ
เจ้ามัน
โอ้แล้วมันฮ้อนมันมันมันเป็นฮ้อนฮ้อนแต่นะ
<laughs>
แล้วทีนี้ข้างบ้านมันปลูกต้นไม้ คือหมายถึงว่าบัดนี้ได้เทซีเมนต์หมดเนาะ
เจ้า
มีพื้นที่เหลือไว้สักห้าตารางเมตรอะนึกออก มีต้นไม้ คนก็ไปลบอยู่ที่ต้นไม้นะ
<laughs>
คือความหมายหมายถึงว่ามัน เพราะมันช่วงแดดจัดๆเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมัน บ่ว่าจะเป็นต้นตำช้าต้นไม้อย่างอื่นน่ะ มันมันถึงความเย็นมันถึงต่างกันเนาะ
เจ้า เปิ้นว่าเก๊าไม้หนึ่งต้นนี่ก็อันฮื้อความเย็นพอๆกับแอร์หนึ่งเครื่องเลยนะเจ้า
ว่า
เอ่อ
ครับ
ประหยัดพลังงานได้ตัวแล้วก็ อ่าคือออกซิเจนให้เฮาเนาะได้หายใจนะเจ้าสังเกตเวลาร้อนๆเฮาอยู่ปื้นเก๊าไม้เย็นนะเจ้าหายใจก็โล่ง <laughs> เพราะฉะนั้น
เสียงเทียน
ในหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์จึงทรงให้ความสำคัญเรื่องของการปลูกป่าปลูกเก๊าไม้แต่ก่อนเฮาพอโทรทัศน์มันน้อยๆเฮาเข้าใจพอเจ้า
อ่า
ว่าไอ้อย่างอย่างในหลวงพระองค์ถึงเสด็จไป
ครับ
ที่หันที่นี่ที่มันแห้งแล้งที่อย่างต้องไปปลูกเก๊าไม้ปลูกป่าอย่างนี้เนาะต้องไปส่งเสริมอย่างอันอย่างอี้อาชีพให้คนบนดอยเฮาได้มีอันนี้บัดเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วเจ้าว่าเก๊าไม้มีที่ไหนอ่ะ น้ำมันก็มีที่หั่นนะเจ้าแล้วก็มันก็จุ่มก็เย็นแล้วก็สังเกตที่พื้นที่ไหนที่ไปตัดป่าปัดเก๊าไม้จนหัวโล้นเนี่ย
แม่นละ
เราจะหันภาพเนาะน้ำป่ามันลงดอยมาลุ่มลุ่มลุ่มปัดไปหมดอ่ะเจ้างัวควายไปกันลุ่มลุ่มลุ่มอ่ะ
ครับ
เก๊าไม้บ้านเฮือนมันบ่มีอ่ะมันเผาหัวโล้นอ่ะเจ้าเพราะนั้นเราก็เดือดร้อนเนาะโลกก็ร้อนเนี่ย
แม่นครับ
ตอนนี้เข้าใจแล้วเจ้า
เสียงเทียน เสียงเทียนโอ้อีนึกภาพก็เนาะว่าอนุรักษ์ดินน่ะเนาะ ต้นไม้มันเกาะดินไว้เนาะ
แม่น ใจ
เกาะดินไว้ แล้วก็เกาะดินนอกจากเกาะดินนี่คือเกาะน้ำไว้ เกาะน้ำไว้นี่ก็สร้างความชุ่มชื้นเนาะ ในตัวที่หากมันนะ แต่ทางบนก็อย่างที่ว่านะก็คือว่า มันเป็นร่มเนาะ เวลาอยู่พื้นมันเย็นอย่างที่ว่ามันแอร์ตัว
<laughs> เจ้า
แต่เวลาเอาเอา เอาเต็นท์มากางเนี่ยก็ต้องฮ้อนๆฮะ ฮ้อน
<laughs> ฮ้อนฮ้อนขนาดเหมือนอยู่ในตู้อบ
คนละบรรยากาศ
ค่ะ
เหมือนในตู้อบ
ค่ะ
มันคนละบรรยากาศอ่ะมันนี่ก็นึกภาพออกมาก็ว่าโอ้ สิ่งที่ พระองค์อู้นี่มาไอ้ตรัสมานี่ก็ แนวพระราชดำริมานี่ก็เหมือนกับว่าเป็น เป็นสิ่งที่เรา เราอายุขนาดนี้เห็นผ่านภาพอ่ะ
เจ้าเข้าใจเลยนะเจ้าว่า
มันก็อ๋อมันบรรยากาศมันคนละเรื่อง
พระองค์ถึงให้ความสำคัญเรื่องป่าเรื่องเก๊าไม้เจ้า
ครับ
เจ้า เมื่อมีป่าก็มีน้ำทุกชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนเนาะโลกก็บ่ฮ้อนล้ำไปฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลนะเจ้าเพราะฉะนั้นบ้านเฮามีที่ไหนว่างเฮาก็ปลูกเก๊าไม้อย่างน้อยก็ได้กินหน่วยมันกินผลมันเนาะเจ้าผอเนาะเหลือก็ยัง
ครับ
แบ่งปันแล้วก็เอาขายได้นะเจ้าและที่สำคัญคือ การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างแน่นอนก็คือเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองเจ้า เวลาเฮาเสี่ยงเหียละผอเจ้าเรื่องของการดูแลเก๊าไม้ช่วงฤดูแล้งฤดูไหนก็ตามแต่สำคัญนะเจ้า คือ เราก็ต้องช่วยกันปลูกกันดูแลอยู่ละนะเจ้าเนาะเป็นอาหารการกินเป็นยุคเป็นยาเป็นที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยสี่ให้เฮานั่นเองเจ้าเวลาก็เสี่ยงขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมมากับรายการบทความเกษตรทางอากาศวันนี้ขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรข้าราชการบำนาญแล้วก็ท่านก็เป็น คณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลูกเก๊าไม้ต่างๆติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ติดต่อศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ให้ได้เจือพันธุ์ถั่วเหลืองพืชไร่ต่างๆเอาไปปลูกในราคาของหลวง ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด นะเจ้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด วันนี้ ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนวันติดหน้าตอนเที่ยงเกิงปะกันได้สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเหมือนเช่นเคยสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
ครับสวัสดีครับ